ไหนไหนไอคิว คิวครับ กัดอะไรเนี่ยลูกฮะ น้องกัดอะไร ไก่เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย ฮะไก่เต็มเลยครับ เห็นก็ ว่าเลยนี่เจ็บไหมเนี่ย น้องเจ็บเหงือกไหม ไหนลูก ไหนเดี๋ยวแม่ดูก่อน เช็ดก่อนนะน้องเช็ดน้ำลายก่อน เจ็บปากไหมหนูคันเหงือกปะเนี่ย หนูกัดใหญ่เลยน้องมันจะเจ็บนะ อืม อืมตีกันฝุ่นฟุ้ง ตีกันทำไมนี้ฮะ บรรยากาศที่บ้าน ยามแลงจ้า ทำหมูกระทะกินกัน ไหนน้องไอคิวคะ ไหนไหนน้องไอคิวเดินไปไหนนี่ น้องจะเดินไปไหนครับหาย่าบอก อ่ะเดินไป มันจะตกนะลูกค่อยๆเดิน ดูไปเองจะล้มไหมน่ะ ขึ้นมาบนนี้ลูก เดินไปลูกเดินไป
น่าจะลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้นไหน
ดูหมูกระทะ
อันนี้กล้าบอก นี่กล้าบอก
ใช่ อันนี้แหละ
อันนี้บอก
ไหน หมูกระทะ
เออ ไม่ไม่ไม่
มีฮอทดอกด้วยของชอบพี่อันดาเอานั่นนั่น นั่นก็สำลักแล้ว อันนี้สำลักน้ำลาย
อันอันอย่างก่อน
จ้าเอ๋
จิ้มไปหน่อยนึง
ใส่
กินก่อนโอ้พอแล้วลูกพอ พอแล้วพอแล้วสำลักแล้วเนี่ย พอกินน้องกินยังไม่ได้ลูกแล้วโตก่อนค่อยกินเนาะ นี่มองย่ามองย่า
อันนี้มันมันร้อนมากนะ
<laughs> โอ้
เดี๋ยวนะ
โอ้ลูกมอง กินก่อน น้องกินก่อน กินหมูกระทะก่อน กินไหม มากิน
กินพอนะ
หนูจะเดินไปหาย่าดูนะ
มัดกันมัด มัดน้อง
มาดีกว่าปะลูกปะ ฟันเข้า
อันนี้กินแบบนี้อันดาไม่เคยกินแบบนี้
กระทะแบบเนี้ยอันดาไม่เคยกินเด้ มันลำนะ ลำไหมโอ อันดาชอบกินอันดาบอก กินเยอะๆนะลูก แม่อันนี้กับแมลงวันตอมาลูก ไหนไหนเดี๋ยวแม่ผูกไว้ก่อน ไก่มาก่อน
ผูกของคุณนะแอม